เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก้อยหอยนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟคู่กับผักตามชอบเลยนะคะ นี่คือหอยที่เราเก็บได้เมื่อวานนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเอาทำอะไรดี ก้อยหอยดีกว่าเนาะตาเนาะ เดี๋ยวเราก้อยหอยนะ ต้มน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเราเอาหอยไปต้มก่อน ต้มหอยให้สุกก่อนนะคะ อันนี้หอยที่ต้มแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เอามาแกะหอยออกก่อน แกะหอยออกจากเปลือก ร้อนๆ เลย ควันออกเลย ฮ้อนอยู่ หลังจากที่เอาหอยออกจากเปลือกแล้ว เราก็มาเอาเหนียงหอยออกก่อนนะ เหนียงหอยคืออันแบบไหน ดูกัน อยู่ที่หลังหอย อันกลมๆ ดำๆ ออกไปแล้ว ต้องเอาออกก่อนนะ ไม่งั้นจะเวียนหัว จะทำให้เวียนหัว เหนียงมันออกก่อน หั่นหอยเป็นชิ้นให้พอดีคำนะคะ หั่นหอยเป็นชิ้น หั่นหอยเป็นชิ้นๆ ให้พอดีคำนะคะ แบบนี้นะ หั่นหอยเสร็จ เดี๋ยวเราก็ใส่พริกเลย ใส่พริกอะไร
เดี๋ยวก่อน
มีพริกแดง หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ ใบผักไผ่ซอย ใส่ลงไปเลย
ต้มมา ลงมาค่ะ
คน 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 ใส่มะนาวลงไป หอมมะนาวสดๆ ค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป
พริกผงใส่แล้ว
พริกผง แล้วก็จะเติมพริกลาบ พริกลาบสำเร็จรูปเลยนะ เติมพริกลาบลงไปนิดนึง เพิ่มรสชาติ ครึ่งซอง เติมพริกลาบลงไปครึ่งซอง ก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไป ประมาณ 1 ทัพพีนะ หอมข้าวคั่วมาอีก ใส่อะไรอีก ผงชูรส ผงชูรส 1 ช้อนชา แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก้อยหอยนะคะ โอ้โห หอยอะไร หอยเชอรี่ ก้อยหอยเชอรี่ ขาดอะไรอีก ต้นหอมผักชี
พอละ
ใส่ต้นหอมผักชีลงไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก้อยหอย อ้าว ตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก้อยหอยนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟคู่กับผักตามชอบเลยนะคะ